สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน คลิปนี้ผมได้บอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณเนิน 408 ช่องบก ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี แต่การเล่าของผมในครั้งนี้อาจจะไม่ครบถ้วนในด้านของข้อมูล ก็เลยนำหนังสือเล่มนี้ มาจำหน่ายให้พี่น้องนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้มีข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ ตั้งแต่การเคลื่อนกำลังจากค่ายปักธงชัยไปที่เนิน 408 ช่องบก ราคาปกติเล่มละ 190 บาท แต่ จำหน่ายให้พี่น้อง FC ช่องพันภัย Channel ช่องนนวิน Channel ในราคา 150 บาท พร้อมส่ง หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถ add ไลน์มาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0982730978 0982730978 สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ แล้วก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวัน ในแต่ละวันนั้นผมก็จะไปค้นคว้าไปค้นหานำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน ฟังแล้วอาจจะถูกใจบ้างอาจจะไม่ถูกใจบ้าง ก็ต้องขออภัยพี่น้องมาณโอกาสนี้ด้วยเพราะว่าเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่นำมาเล่านั้นมันเป็นเรื่องราวมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแทบทั้งสิ้น สำหรับคลิปนี้ก็มีพี่น้องท่านหนึ่งได้ฝากข้อความเข้ามาบอกว่าอยากให้เล่าเรื่องราววีรกรรมของอาสาสมัครฐานพรานพยนต์ศิริลาวัลย์กับอาสาสมัครฐานพรานลือกันฤทธิ์ให้ฟังหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็มาย้อนรำลึกนึกถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ก็พยายามทบทวน แล้วก็จะเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน ลือกันฤทธิ์กับพยนต์ศิริลาวัลย์เนี่ยพี่น้องเป็นอาสาสมัครทหารพรานน้องใหม่ เข้ามาประจำการในช่วงปลายปีพ.ศ. 2528 นะครับจำได้ว่าในช่วงนั้น ลุงนนท์กลับจากตาพญานะครับหลังจากที่เขาให้ไปพัก นะครับกลับมาถูกส่งไป ประจำถิ่นอยู่ที่บ้านคลองเดือบ้านคลองมะนาวบ้านหนองจอกบ้านหนองคุ้มบ้านหนองอีส้อมบ้านโป่งตะลองไปที่วังหมีแล้วก็ไปที่ บ้านท่าวังไซ แล้วก็เลยไปที่บ้านคลองสะท้อน นะครับไปประจำการอยู่ที่นั่น ในระหว่างนั้นนะครับที่ค่ายปักธงชัยเขาก็ได้ฝึกทหารพรานใหม่ขึ้นมา เมื่อฝึกจบเขาก็ส่งเข้าไปที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 นะครับจากนั้นผมก็ได้รู้จักกับอาสาสมัครทหารพรานลือกลิศเนี่ย เขาเป็นคน อีสาน บ้านอยู่ที่จังหวัดอุดร ส่วนอาสาสมัครทหารพรานพยนต์ศิริลวันหรือว่าเจ้าบอยเนี่ย นะครับเท่าที่ถามที่พูดคุยในขณะนั้น บอกว่าบ้านเขาอยู่ที่จังหวัดแพร่ บอยเนี่ยเป็นคนจังหวัดแพร่เป็นคนเหนือ นะครับแต่ อยากเป็นทหารพราน นะครับก็เลยเดินทางจากภาคเหนือจากจังหวัดแพร่ มาที่ค่ายปักธงชัยแล้วก็ได้เป็นอาสาสมัครทหารพรานสมใจอยากพี่น้องในช่วงนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับพอช่วงปลายปีพ.ศ. 2528 เนี่ยหน่วยเหนือแล้วก็กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2เขาก็เปิดแผนยุทธการ D8 ขึ้นมา มีคำสั่งให้กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 960 910 พวกเนี้ยเท่าที่จำได้นะครับก็ส่งขึ้นไปที่ฐานปฏิบัติการพลานกรุงเพียนก่อนนะครับไปอยู่ที่นั่นมันแบ่งกำลังออกเป็น2ส่วนพี่น้องฐานล่างนะครับคือฐานปีศาจดำ ส่วนลุงนนท์ได้ขึ้นไปอยู่ที่ฐานปฏิบัติการเนิน300หรือว่าฐานพลานกงเกวียนนั่นเอง นะครับก็ไปเป็นไข้ป่านะครับ เกือบตายอยู่ที่นั่นแหละพี่น้อง นะครับสถานการณ์ในช่วงนั้นในยุทธการ D8 เนี่ยสถานการณ์ในขณะนั้นก็ไม่ค่อยรุนแรงพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นการตั้งฐานแล้วก็ออกลาดตระเวนคลุมพื้นที่ไว้ ทางฝั่งเวียดนามในขณะนั้นเขาก็ได้เคลื่อนกำลังเข้ามาอยู่บนเนิน 400 เนิน 477 เนิน 408 เนิน 382 เนิน 500 ภูถ้ำเจียอะไรเงี้ยเขาเคลื่อนกำลังขึ้นมาแต่ว่าทางกองทัพภาคที่ 2 หรือว่ากองทัพบกเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดยุทธการครั้งใหญ่ขึ้น มันอาจจะเป็นการ อยู่ในระหว่างประเมินสถานการณ์หรือรวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆผมคิดว่าอย่างนั้น นะครับอยู่จนกระทั่งปลายปีพ.ศ. 2529 ทางกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 965 พรานหนุ่มฤทธิไกรนะครับก็เหยียบกับระเบิดได้รับบาดเจ็บพิการทุพพลภาพ2นายก็คืออาสาสมัครฐานพราน ตองหล่อจิตกับอาสาสมัครฐานพรานสาครเกตสม นะครับ หลังจาก เหตุการณ์ผ่านพ้นไปเราก็มีคำสั่งบอกว่าให้จบภารกิจเดินทางกลับไปที่ค่ายปักธงชัยกลับไปอยู่ที่ค่ายปักธงชัยได้ไม่นานนะครับทางบกชค13เขาก็ได้ เรียกพวกเราเนี่ยนะครับให้ไปฝึกทบทวน 15 วัน ก็เป็นเรื่องการใช้อาวุธประจำกายนะครับแล้วก็สงครามทุ่นระเบิด ซึ่งทางหน่วยเหนือเขามองว่าพวกเราเนี่ยจะต้องถูกส่งกลับไปที่เนิน 408 ช่องบก นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเรียนรู้อาวุธศึกษาสงครามทุ่นระเบิด เพราะว่าทหารเวียดนามเนี่ยเขามีชื่อเสียงในเรื่องของการรบอยู่แล้วนะครับเขาผ่านมาหลายสมรภูมิรบทีเดียวเพราะฉะนั้นทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ยเขาก็ รู้สึกเป็นห่วง นะครับ พอฝึกจบก็มีคำสั่งบอกว่าให้กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 965 952 940 958 ซึ่งเป็นต้นสังกัดเดิมของลุงนนท์เนี่ยให้กลับไปที่ เนิน 408 ช่องบกอีกครั้งนะครับซึ่งขณะนั้นก็จะมีอาสาสมัครฐานพรานลือกฤทธิ์กับพยนต์สิริลาวันก็เดินทางไปด้วยกัน นะครับนอกนั้นพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่ จำได้ก็จะมีอาสาสมัครฐานพรานสุภชัยเมฆจันทึกอาสาสมัครฐานพรานอำนวยผมหอม คูณสดใส เดชเกตสันเทียวินัยศรีเลิศวินัยศรีขาวรส นะครับจรินทองแท่น วีรพันธ์สุขเสริมจำนงตอเสนา พวกเนี่ยนะครับก็ไปด้วยกัน ช่วงแรกๆนะครับก็ไปอยู่ที่ พลานเสือ นะครับแต่ช่วงนั้นทหารเวียดนามเขายิงปืนใหญ่เข้ามาตุ้มตุ้มตุ้ม นะครับลงทุกวันพี่น้องวันหนึ่งนี่20 ลูก30 ลูกบางวันเป็น100 ลูกอยู่ไม่ได้ นะครับอยู่ไม่ได้ทำยังไงก็ย้ายฐานพี่น้องก็ย้ายไปอยู่ที่ถ้ำบอนนะครับ พอไปอยู่ถ้ำบอน พอถึงวันที่ 24 มีนาคม 2530 เราก็ได้รับแจ้งข้อมูลข่าวสารทางวิทยุสื่อสารบอกว่า กองทัพบกโดยกองบัญชาการกองทัพภาคที่2นะครับเปิดยุทธการใหญ่เขาจะยึดเนิน 408 ช่องบก คืนมาเป็นของไทยให้ได้ว่าอย่างนั้นซึ่งในขณะนั้นนะครับในพื้นที่เนินเล็กเนินน้อยต่างๆบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเวียดนามเขาได้เข้ามายึดหมดแล้ว นะครับเมื่อรับคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยจำได้ว่าประมาณตี 2เนี่ย เราก็เดินทางออกจากฐานปฏิบัติการมุ่งหน้าไปที่หลังเนิน 408 แผนการที่วางไว้ในครั้งนั้นคือให้กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 965 พรานหนุ่มฤทธิไกร 952 เห่าดง 940 พานุมาตร 958 อินทรีเหินเนี่ย ไปบล็อกเส้นทางทางด้านหลังเนิน 408 ไว้ ภารกิจก็คือบล็อกเส้นทางไม่ให้ทหารเวียดนามเนี่ยเคลื่อนกำลังเข้ามาสนับสนุนไม่ให้นำอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเข้ามาในพื้นที่เนิน 408 ช่องบกส่วนทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นทหาร ของพลร16ค่ายบดินทร์เดชาค่ายสุรนารีนะครับแล้วก็ 1,400 ร2หรือ 1,400 ร1ที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มีอีกหลายกองพลหลายกองพันพี่น้องนะครับก็เข้ามาร่วมรบ ทหารพรานกรมที่ 21 กรมที่ 26 อย่างเงี้ยก็เคลื่อนกำลังเข้ามา แต่กำลังส่วนนั้นเขาโจมตีทางด้านหน้านะครับส่วนกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 เนี่ยอยู่หลังเนิน นะครับ ประมาณสักตีห้า ตีห้าครึ่งประมาณนี้นะครับก็ได้ยินเสียงไอ้เครื่องบิน F5 บินมาจากไอ้กองบินจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็บินมาจากนั้นปักหัวดิ่งลงที่เนิน 408 นะทิ้งระเบิดกุ้มกุ้มกุ้มเปลวไฟเนี่ยโอ้โหพี่น้อง ลุกโชติช่วงชัชวาล นะครับบรรยากาศเนี่ยน่ากลัวมากนะครับหลังจากไอ้เสียงระเบิดจากเครื่องบินรบ F5 เนี่ยผ่านไปพอสายๆนิดนึงนะครับเสียงปืนใหญ่จาก บ้านเก่าขามบ้านโพนทองบ้านหนองนามนจากบ้านแปดอุ้มก็ระดมยิงเข้าไปที่ เนิน 408 แล้วก็เนินใกล้เคียงเสียงปืนใหญ่เนี่ยกุ้ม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  ฟิตฟิตฟิตบึ้มบึ้มบึ้มโอ้โหต้นไม้บนเนิน 408 นี่โอ้โหล้มดังโคมคามโคมคาม นะครับคือมองเห็นได้ชัดเลยพี่น้องเปลวไฟควันไฟคละคลุ้งแบบ ท่วมเนินนะครับมองเห็นชัดเจน จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนเล็กนะครับทางฝากฝั่งทหารราบทหารม้าจากทางด้านหน้าทหารพรานซึ่งประจำการอยู่ทางด้านหน้าเนี่ยเขาก็ขึ้นตี นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับคุ้มกันบล็อกนะครับป้องกันทหารเวียดนามจะเคลื่อนกำลังเข้ามาสนับสนุนหรือส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาเนี่ยเข้ามาไม่ได้ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 เนี่ยบล็อกไว้นะครับพอช่วงประมาณ บ่ายๆนะครับเราก็สามารถยึดเนิน 408 ช่องบกเนี่ยได้ในช่วงแรกนี่ยึดเนินได้ก่อนนะพี่น้องแต่ว่า พอ เย็นๆนิดนึงทางเวียดนามเขาระดมยิงปืนใหญ่เข้ามาที่เนิน 408 ทหารของฝ่ายเรานะก็ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ สถานการณ์ในขณะนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนทางด้านหลังนะครับทางทหารเวียดนามเนี่ยเขาเคลื่อนมาเขามาอยู่ ใกล้ๆทางลงเนิน ทางกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 เนี่ยเคลื่อนกำลังเข้าไปจากนั้นก็เกิดการปะทะกัน นะครับปะทะกันหนักมากทางฝากฝั่งเราก็กะว่าจะยึดเนินให้ได้แต่ทหารของเวียดนามเนี่ยมันถอยจากด้านนั้นมันมาอยู่ด้านหลังนะครับเยอะมากนะครับโอ้โหหลายร้อยคนเหมือนกันนะครับเสียงปืนเสียงระเบิดซัดกันตุ้งตั้งตุ้งตั้งทีนี้เราอ่ะอยู่เขาเรียกว่าอยู่ต่ำกว่านะครับทหารเวียดนามมันอยู่ข้างบนเขาก็ระเบิดขว้างลงมาตุ้มตุ้มตุ้มคละเขาด้วยเสียงปืนใหญ่ที่มันยิงเข้ามาตลอดเวลาพี่น้อง ซึ่งสถานการณ์ขณะนั้นนะครับก็มีเสียงวิทยุสื่อสาร บอกว่า จ่าสิบเอกราชันวัชระผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 958 นะครับหรือจะเป็นรองไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อาสาสมัครทหารพรานดำเนินปัญญาดีนี่บอกว่าถูกทหารของเวียดนามนี่ยิงกลิ้งไปแล้วเอางั้นนะครับสถานการณ์ในช่วงนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 ตอนนั้นยังไม่เพลี่ยงพล้ำนะครับแต่พอประมาณสัก4 โมง 5 โมงเย็นเนี่ยเราก็เคลื่อนกำลังขึ้นเนินนะครับเข้าไปเพื่อไปโจมตีทหารเวียดนามซึ่งมันมาออกันอยู่ตรงนั้น ในระหว่างการลุกเข้าพื้นที่เนี่ยก็มีพี่น้องของเราก็คืออาสาสมัครทหารพรานพยนต์ศิริลาวันกับอาสาสมัครทหารพรานลือกันฤทธิ์ถูกทหารเวียดนามเนี่ยเขายิงพี่น้องได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับเมื่อเราเคลื่อนต่อไปไม่ได้นะครับเราก็ถอนกำลัง พยายามจะดึงร่างของพี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองนายเนี่ยลงมาแต่ว่าเอามาไม่ได้พี่น้องทหารเวียดนามเนี่ยโอ้โหมันยิงกดหัวไว้อย่างหนาแน่นตุ้มตั้มตุ้มตั้มปั๊บปั๊บปั๊บมันยิง เอาคนเจ็บออกมาไม่ได้เมื่อเอาคนเจ็บทั้งสองนายเนี่ยออกมาไม่ได้พี่น้องทาง จ่าสิบเอกผวนยี่จินนะครับก็มาวางแผนว่าเอ๊ะจะทำยังไงพอเราขยับปุ๊บทหารเวียดนามมันก็ยิงคือมันซุ่มอยู่แล้วว่าอย่างไรเสียเราจะต้องนำร่างของพี่น้องของเราออกมาให้ได้แต่มันก็ออกมาไม่ได้ช่วงนั้นซึ่งสถานการณ์ในขณะนั้นทางหน่วยเหนือเนี่ยเขาบอกว่าให้ทหารทุกหน่วยเนี่ยถอนกำลังออกจากพื้นที่เพราะว่ามันลุกต่อไปไม่ไหวหากดื้อรั้นพยายามที่จะบุกขึ้นไปบนเนิน 408 เนี่ย มีแต่เสียกับเสีย ไม่มีได้พี่น้องทางหน่วยเหนือก็บอกว่าเอ้ยถอนกำลังออกมาก่อน ว่าอย่างนั้นทั้งหน่วยอื่นเนี่ยเขาถอนหมดแต่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 อยู่ด้านหลังแนวเนี่ยมันถอนไม่ได้ถามว่าถอนไม่ได้เพราะอะไรก็เพราะว่ามีพี่น้องของเราถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนร้องโอดโอยอยู่บน เนิน 408 เนี่ยจะทำยังไง นะครับพยายามหลายครั้งนะครับประมาณ 5:30 6:30 เนี่ยเราพยายามขยับนะครับเพื่อเข้าไปที่ร่างของคนเจ็บแต่ว่าเอามาไม่ได้พี่น้อง สุดท้ายก็มาวางแผนกันบอกว่า มันมีวิธีเดียวที่จะทำได้ก็คือต้องให้หน่วยกล้าตายของเราเนี่ย เข้าไปในพื้นที่จากนั้นเอาเชือกผูกขาของ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยจากนั้นดึงออกมานะครับตอนนั้นก็มองหน้ากันเลิกลักแล้วก็มีอาสาสมัครทหารพรานสุภชัยเมฆจันทึกณรงค์หวังวิมานวินัยศรีเลิศวินัยศรีเขารถพวกวิรพันธ์สุขเสริมพวกเนี้ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาอาสาเอง พอมันมืดสนิทนะครับก็เดินลัดเลาะเข้าไปที่ร่างของพี่น้องเราจากนั้นก็เอาเชือกไปผูกที่ขาช่วยกันดึงออกมาพี่น้องดึงร่างของคนเจ็บออกมา ในขณะนั้นลือกันฤทธิ์กับพยนต์ศิริลาวันเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตพี่น้องพอดึงร่างออกมาได้เนี่ยทางพยนต์เขาบอกว่าขอน้ำหิวน้ำนะครับจากนั้นก็เอาน้ำให้กินเอื้อกสองเอื้อกคือไม่คิดว่าเขาจะมีอันเป็นไปเร็วขนาดนั้นนะครับจากนั้นก็สะอึกนะครับแล้วก็สิ้นลม ส่วนอาสาสมัครทหารพรานลือกันฤทธิ์ก็เหมือนกันพี่น้อง เขาพยายามร้องหาพ่อหาแม่ พ่อครับแม่ครับคือร้องแบบโอ้โห บรรยากาศมันน่าเวทนาสงสารจริงๆนะครับซึ่งพวกเราหลายคนก็หลั่งน้ำตาออกมาเพราะว่าพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของเราเนี่ยเคยกินสุกกินดิบด้วยกันมา เคยเล่นด้วยกันเคยหัวเราะเคยหยอกล้อกันแต่ว่าวันนั้นนะครับหัวเราะไม่ออกพี่น้อง ในท้ายที่สุดลือกฤทธิ์เขาก็ ไม่สามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ได้เขาก็เสียชีวิตในพื้นที่เนิน 408 ช่องบกนะครับเมื่อทั้งสองชีวิตเนี่ยเสียชีวิตลง ทางผู้บังคับกองร้อยก็นำร่างออกมา แล้วก็ส่งกลับไปยังส่วนหลังก็ส่งไปที่อุดรแล้วก็ส่งไปที่จังหวัดแพร่ สถานการณ์ในขณะนั้นพวกเราซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรบเนี่ย ไม่มีใครได้ไปด้วยนะพี่น้อง คนเจ็บผู้เสียชีวิตเนี่ยเอาออกไปด้านหลังไปเยียวยาไปรักษาส่งกลับไปให้ญาติ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแต่พวกเราเนี่ยยังประจำการอยู่ใน พื้นที่จากนั้นเขาก็สั่งให้พวกเราเนี่ยขุดร่องคูเลตนะครับเข้าไปทีละนิดทีละเข้าไปที่เชิงเขาเนิน 408 นะครับสถานการณ์ตอนนั้นเป็นอย่างนั้นพี่น้อง แต่พอถึงวันที่ 14 เมษายน 2530 เนี่ยเขาก็เปิดยุทธการใหญ่อีกแล้วก็ให้กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 952 940 พวกนี้เคลื่อนกำลังเข้าไปโจมตีทหารของเวียดนามอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเหตุการณ์ในครั้งนั้นผมก็เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่าอาสาสมัครทหารพรานเดชเกตสันเทียซึ่งเป็นบัดดี้ของลุงนนท์เนี่ย ได้พลีชีพบนเนิน 408 ช่องบกเช่นกัน นะครับ หากพี่น้องอยากจะให้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 14 เมษายน 2530 เนี่ยนะครับก็ฝากข้อคอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสดุดีวีรกรรม ดวงวิญญาณของอาสาสมัครทหารพรานลือกันฤทธิ์กับอาสาสมัครทหารพรานพยนต์ สิริลาวัลย์ เขาคือผู้กล้ารบที่แท้จริง คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วหากถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่ผมนั้นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ